อร่อยกับผลิตภัณฑ์ TFM วันนี้เรามีเมนู Cherry Tart มาฝากกันค่ะ วิธีทำ Cherry Tart ใส่แป้งอเนกประสงค์ตรา กบ ผงฟู และเกลือป่นลงในภาชนะ เคล้าผสมเข้าด้วยกัน เตรียมไว้ค่ะ ตีเนยสดชนิดเค็มกับน้ำตาลไอซิ่งด้วยความเร็วต่ำจนส่วนผสมเข้ากัน เติมไข่ไก่และแป้งที่ผสมไว้ ตีจนเป็นเนื้อเดียวกันแล้วปิดเครื่อง พักแป้งพายไว้ประมาณ 15 นาที นำแป้งพายมารีดบนแผ่นพลาสติกจนเป็นแผ่นบาง จากนั้นกรุแป้งพายลงในพิมพ์ที่เตรียมไว้ ตัดแต่งขอบแป้งให้สวยงาม ใช้ส้อมจิ้มแป้งพายให้ทั่ว นำเข้าอบที่อุณหภูมิ 400 องศาฟาเรนไฮต์ประมาณ 10 นาที นำออกจากเตาแล้วพักไว้ให้เย็นสนิท ตักเชอร์รี่กวนสำเร็จรูปลงในแป้งพายอบสุก เกลี่ยจนเต็มแป้งพาย จากนั้นรีดแป้งพายส่วนที่เหลือบนแผ่นพลาสติก ตัดแป้งพายเป็นเส้นยาวขนาดความกว้าง 2 เซนติเมตร นำไปวางแต่งด้านบนพายให้เป็นรูปตาข่ายจนเต็มแล้วตัดขอบแป้งที่เกินออก จากนั้นทาด้วยไข่ไก่ ตีพอแตกให้ทั่ว นำเข้าอบอีกครั้งที่อุณหภูมิ 400 องศาฟาเรนไฮต์ประมาณ 10-15 นาที เรียบร้อยแล้วค่ะ กับเมนู Cherry Tart แค่มีผลิตภัณฑ์ TFM ติดครัวก็อร่อยกันได้แล้วล่ะค่ะ